นี่ครับ
แม่
เซฟแดน
ตามมันดีเลยมั้งล่ะ
เซฟแดนปลาแดกนะครับรอนะครับสำหรับเมนูนะครับ อุ้งตีนวัวนะครับนี่ครับนี่ครับ
กินแล้วแม่ปอ
เขากินอุ้งตีนหมีบำรุงกำลังนะครับ เราไม่มีตีนหมีให้กินนะครับ เราก็กินตีนวัวแม่งเลยครับนี่ครับนี่ครับ อุ้งตีนวัวครับ วันนี้นะครับ ยอดออเดอร์นะครับ ส่งไปประเทศฟินแลนด์ครับประเทศฟินแลนด์สั่งนะครับนี่ครับนี่ครับ เขาบอกลูกค้าไปสั่งจองที่ร้านเขาเนี่ย2 เดือนกว่าแล้วไม่ได้กินเนี่ยครับ เพราะว่าเนี่ยครับวัตถุดิบนะครับ มันอยู่ที่นี่นี่เองนะครับ นี่ครับ เขาจะต้องจองกันเป็นเดือนๆเลยนะครับ สำหรับคนที่อยากกินนะครับ ครับผม
เลย
นี่เราจะส่งไปนะครับ ฟินแลนด์นะครับ ฟินแลนด์นะครับ แล้วก็อาบูดาบีนะครับอาบูดาบีด้วยครับนี่ครับ จัดส่งไปนะครับอาบูดาบีและประเทศฟินแลนด์นะครับ สองหม้อนะครับวันนี้ครับทำครับ รอรับได้เลย ไม่มีบิดพริ้วนะครับ นี่ครับผม เป็นจังไหนเด็ก
เออใช่
ทันปะ
อีกอันนึงอยู่ไหน
อะไร
อีกอันนึงอยู่ไหน
อีกถุงนึง
ใช่มีถุงนึงอ่ะ
โอเคมาดูให้
เพราะเมื่อกี้ไม่ได้ดูเลยเหรอ
ก็ผมเห็นถุงเดียวนะ
เดี๋ยวมีของก็ถุง
เอาใครจะเห็นเอา จะออกตาอินหรือตานาเอา
ไปกับตานาครับ
ตาอินกับตานานะครับ หาปลาด้วยกันนะครับ แล้วก็ทะเลาะกันนะครับ แม่ง ผลสุดท้ายนะครับตาอินก็ไม่ได้แดกเลยนะครับตานาก็ไม่ได้แดกนะครับ อ๋อจริง ๆ ด้วยตาอินกับตานาเจอด้วยจริงๆครับ นี่ครับผม นี่ครับ
ที่ไหนเล็กๆอ่อนๆ
โอเคครับเจอแล้ว
งานจะได้เอาออกเข้าใจไหม
โอเคครับผม
โอ้ยนี่ก็ขยันขาย
ครับผมครับผมวันนี้นะครับเชฟแดนประแดกนะครับเสนอนะครับ เมนูนะครับ อุ้งตีนวัวนะครับเอ้ย
อุ้มตีนหมี
อุ้งตีนหมีเราไม่มีให้กินนะครับ เราก็เลยมากินอุ้งตีนวัวครับ นะครับ น้องผมก็ก่อไฟนะครับ มึงเรียนวิชา
ไม่ต้องมาถ่ายหรอกก็ได้
มึงเรียนวิชาลูกเสือมาไหมเนี่ย มึงได้เรียนวิชาลูกเสือมาหรือเปล่า
ติดเลยนะไม่ต้องเรียนหรอกเรียนทำไมไม่เรียนลูกเสือ พอแล้วพอแล้ว เฮ้ย
น้อยไปไหม
สอบแล้ว170แล้วเว้ย
ก็มันน้อยไป
ตังกูตังมามี
น้อยไปว่ะน้อยไปน้อยไปน้อยไป เราจะไปเป็นคนเก็บฟืนกันแล้วนะครับ
กินแล้วมันปวดเติมนะเย็นๆเลย กินแล้วมันปวดกว่าเดิมนะ
ทันได้เอาคนเลย
โอเคแล้วล่ะเยอะไปเย็นๆเลยจะแต่งเย็นๆด้วย ลุกลุกลุกเย็นๆลุกเลย นั่งตรงไหน นั่ง
อืม
นั่งดูซื่อ
เอา
ดูซื่อ
แต่ว่าให้ได้คนจะคุยกันนะกูไม่ได้นะ
น้ำเย็นๆ โอ้โห โอ้โห
เอาไงต่อพี่ ตรงนี้ก็เอามาเรียงเลยนะ
ลาลานะครับ
นี่นะยังไงที่ไหน
เอาอันเดียวจะออกให้มันอยู่ข้างบน
เนี่ย
อันน้อยๆนะกินน้อยๆมีบ่ เอาตีนอ้วนๆลงมาใกล้
ข้างล่าง
ปอ
มาไว้ข้างบน
ปอ
เออ
แม่อยากได้ตีนน้อยๆใช่ไหมนี่ไงมีตีนน้อยๆอยู่มีสองตีนเลยตีนในร้านกับตีไอ้นี่น้อยละ อันนั้นไซส์ละ10 บาทอันนี้ไซส์ละ20
อันเล็ก อลิฟอยู่ไหนอลิฟลิฟ
ไอ้บักเล่
ลิฟ
ลิฟ
เล็ก เล็ก
อาลิฟ อาลิฟ อิ ปลาไม่กินเลยมันเล่นกระต้ม โอ้ไอ้นี่ก็เยอะเกินเกะกะว่ะดุน
ลิฟ ลิฟ
ก็แต่ง เยอะบักลา
ข้างเลยข้างเลยไปเอาน้ำมาเทใส่
โอเคครับเดี๋ยวขยับ
ไฟดับไหมนะดูดิ สวัสดีนะครับนี่แต่งปลาแดกนะครับ
ปลาร้าปลาดิบจิ้มแจ่วเขาเลิกกินกันแล้วคันไม่
อันนี้คอยมีอันนั้นเนื้อปู
ครับครับครับ
ถ้าไม่ผ่านพัชเจอไรนะครับ
หมดเบาๆเดี๋ยวมันเจ็บ
ต่อไปจะก้าวไกลอีกขั้นถึงกระตั้งโรงงานปลาร้ากระป๋องไทย เนี่ยครับ เนี่ยครับ นี่ครับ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 
เราพอแล้วใช่ไหม
นี่เราจะเหลือขั้นตอนน้ำมาใส่
โอ้ไข่พะโล้
ฝากเบาๆนะครับ
ผมไม่นะ
ไปปอ
หน้าเจ้านวลสว่างป่านดวงอีเกิง
เออเอาดังๆกว่านี้
รอยยิ้มหวานปานน้ำผึ้งเดือนห้าหน้าแลง งามจนหมาเมย ย้อนแย้งมองนางฟ้าจำแรง ผู้บ่าวหน้าตาแห้ง ได้รับเกียรติสบตาก็ชื่นใจ วันนี้นะครับ เราส่งไปนะครับ
โอ้ย
เนี่ยครับผม รอรับได้เลยครับฟินแลนด์กับอาบูดาบีนะครับ โลกอาหรับนะครับกับ ครับรอรับได้เลยครับนี่ครับ นี่ครับ
เอ้ย
โอเคครับผมสวัสดีครับ
อะไรอาชาติ